เข้าสู่ช่วงกูรูปรึกษาปัญหาหญิงๆกันบ้างนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับในวันจันทร์แล้วก็วันอังคารแบบนี้นะครับต้องอยู่คุณหมอแดนครับนายแพทย์
ค่ะ
Dr.Kampanart Tansithabudhkun นะครับมาอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีคร
ใช่
ครับสวั
ับ
สวัสดีค่
สดีครับ
รู้สึกว่าจะเป็นประเด็นต่อเนื่องกันด้วยจากเมื่อวานนี้
ะ ถูก
คุยกันว่าผู้หญิง นิสัยเสียๆแบบไหนที่ผู้ชายเนี่ยเขาไม่ชอบเลย
สัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้วเหรอฮะ
สัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้ว
ก็ไม่ได้มาไม่รู้
เออก็ไม่ว่าก็ไม่ว่าแต่ว่าวันนี้เรามาคุยกันต่อเนื่องถึงนิสัยที่ของผู้ชายอ่ะ
<laughs>
กลับครับตรงข้ามตรงข้าม
กับการที่ผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะเลือกมาเป็นแฟน
อืม ครับ
อืม
ปกติเนี่ยมันก็มีน้อยอยู่แล้วนะคะผู้ชายอะค่ะคุณหมอ
เออแต่ก็ต้องแหละ
<chuckles>
เพราะว่าจะต้องอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตไง
นิสัยแบบไหนอะคะจะได้รู้ว่าตอนนี้ว่ายังมีทางเลือกอยู่หรือเปล่า
<chuckles> ตอนนี้เลือกไปแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้เลือก
คนที่เลือกไปแล้วก็ถอยหลังได้
เอ
ถอยหลังได้ใช่
นะครับแต่
อ
ไหมคะยังไงล่ะ
ถ้าเดินหน้าไปเยอะแล้วก็อาจจะยากเพราะว่าเดี๋ยวในตอนท้ายเนี่ย จะมีคนที่มีครอบครัวมาเล่าให้ฟังว่าเจออะไรบ้างยังไงบ้างเราไม่
เอาเหรอครับ
อ
อยากให้เจออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ืม
นะครับ <clears throat> ก็
ค่ะ
คือหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้ที่ผู้ชายเหล่านี้เขาเป็นอยู่เพราะว่าถ้าเกิดยังเลือกอยู่เนี่ยก็จะต้องเจอปัญหา
คิดว่า ใช่ ครับ
ถูกต้อง
แน่นอน
ใช่
อืม
เอาล่ะ
นะจริงๆมันมีเยอะมากนะ
ครับ
ค่ะ
คือเราก็บอกว่าไม่อยากให้แหมต้องเป็น perfectionist นะได้แบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่หมอคัดเลือกมาเนี่ยก็คือเอาที่เด่นๆจริงๆแล้วก็
อืม ครับผม
หลายคนอาจจะมองข้ามไปด้วยว่าประเด็นนี้ฉันรับได้ประเด็นนี้เป็น
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่ยังโอเคอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวจะหยิบให้ดูว่าจริงๆมันอาจจะไม่ไหว
อืม
มันอาจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
จะไม่โอเคก็ได้
คุณต๊อบก็ลองเช็คไปด้วยนะครับ
ได้ครับ
เข้าข่ายผู้ชายต้องห้ามหรือเปล่าจ๊ะ
<chuckles> เพราะมี ใช่อ้าวข้อหนึ่งนะครับผู้ชายที่ไม่มีหน้าที่การงาน
โอ้ยมีครับทำหลาย
ใช่ไหม
เยอะมาก
อย่างมากครับ
ไอเนี้ยอย่า
โอ้โห
อ๋อ
ไปฝากชีวิตด้วยเราก็ฟังมาหลายคนนะบางทีเนี่ยผู้หญิงก็มีฐานะแล้วก็มีเงินมีทอง
ค่ะ
support ได้ไงผู้ชายพวกนี้ก็ขี้เกียจไม่อยากทำอะไร
ครับ พวกรอยชายอะที่คนแบบโบราณ
ทำไม่ทำอะไรอะไรอย่างนี้
ที่ผู้ชาย โบราณเขาเรียกว่ารอยชาย
อืม
เดินไปเดินม
ใช่
เดินม
แต่เคยนะ
า
า
เมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยเคยไปประเทศเนปาล
อืม
ปรากฏว่า ผู้หญิงทำงานเยอะมากเลยแบก อะไรเศษใบไม้ใบหญ้าฟืนแต่ผู้ชายเนี่ยนั่งเฉยๆนั่งตามสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนักท่องเที่ยวมาก็พูดคุยภาษาอังกฤษไปเมาส์ไปสูบบุหรี่ไปวันๆอะไรเงี้ยเรา
อืม อืม
ค่ะ
ก็แปลกเนาะ
ใช้ชีวิตแบบชิล
แต่เขาก็ยังพออยู่กันได้นะแต่มันก็แล้วแต่วัฒนธรรมของท้อง
อืม
ๆอืม
ถิ่นแต่ว่าประเทศไทยเองเราก็ยังถือว่าต้องช่วยกัน
รูปแบบประเทศแบบนี้เนี่ยคือเขาจะมองว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องทำงาน
ครับ ครับ
ทำงาน
แบบคือเขาเรียกว่ายังมีแกลบของเรื่องเพศอยู่
ใช่
ใช
กดขี่
กด่ขี่
การกดขี่
ทางเพศอยู่นะเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงหลายคนก็ถ้าคิดว่าแหมตอนนี้ฉันมีตังค์ฉันก็พอจะ support เลี้ยงดูเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ใช่ถ้าคิดแบบนั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งบางทีเรื่องเงินอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่คุณจะรู้สึกว่า
ครับ
ค่ะ
มันไม่ภูมิใจอะเรารู้สึกว่าน่าเบื่อไงแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเขาไม่ช่วยออกอะไรบ้างเขาไม่ช่วยรับผิด
อืม อืม
เออ
ชอบบ้างมันเป็นความรู้สึกคุณค่าทางใจมากกว่า
อ่ะอันนี้ชายไทยน่าจะไม่อยู่ในกรณีนี้เพราะส่วนใหญ่ก็จะทำงาน
ใช่ ทำงานกันทุกคน
อ่ามีไม่ทำก็มี
นะครับ
มีน้
<chuckles>
อยมีน้อย
นะครับบางทีไม่ทำงานข้างนอกแต่ทำงานบ้านก็ยังโอเคนะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ก็เป็นพ่อบ้านไงก็เป็นการงานนะครับ
เออ อย่างนั้นโอเค
ครับสองผู้ชายที่ไม่ค่อยดูแลตัวเอง นะครับเซอร์มากเกินบางคนก็สกปรกนะเคยสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยถ้าจะมองผู้ชายเนี่ยจะมองที่ไหนอันดับแรกบางคนบอกว่ามองเล็บเท้า
อืม
มองไปถึงเล็บเท้า
ใช่คือถ้ามองเล็บเท้าแล้วเนี้ยสกปรกมากแสดงว่าจุดซ่อนเร้นทั้งหลายไม่ค่อยสะอาด
ไม่ได้ละ
เขาอาจจะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยดูแลเล็บเท้าก็ได
แต่บางคนเซอร์เซอร์แต่ก็สะอาดนะเพียงแต่ว่าโอเคเป็นติสหน่อยเป็นศิลปินอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
้
เห็นเคยอ่านแบบว่าพวกประมาณพี่ๆวงคาราบาวอะไรเงี้ยเห็น
คือ
เซอร์เซอร์
อย่างนั้นแต่แบบ
สะอา
ใช่
สะอาด
ดสะอาดม
ไหม
เขาใช้แบบของ
าก ด
ด
ี
ใช่แต่ประเด็นมันไม่ใช่เรื่องนี้หรอก
ีๆ อืม
ทั้งหมดนะหมอคิดว่าเอาเป็น concept ว่า
ๆค่ะ
ถ้าเขายังดูแลตัวเองไม่ได้เขาจะดูแลคุณไหวเหรอ
อืม
นั่นน่ะสิ
ใช่ป่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูที่ความรับผิดชอบในตัวเองเขาด้วย
ครับ
ค่ะ
ข้อ3อันนี้คงจะเจอเยอะนะครับแล้วก็หลายคนก็ยังพอยอมรับได้แต่หมอคิดว่าถ้าเป็นหมอหมอจะรับไม่ได้
นั่นคือ
อืม
เช่นผู้ชายที่นิสัยเป็นเด็กๆ
อืม
เอาแต่ใจตัวเอง
หน้าตบ
เจ้าอารมณ์คิดแต่เรื่องของตัวเองแล้วเราจะพูดถึงเรื่องรักคุณเท่าฟ้าบ่อยครั้งนะแล้วก็มี
อืม อืม
อืม
การเนี่ยพูดคุยคอมเมนต์กันใน Facebook บ่อยหมอก็บอกว่าน้องๆผู้หญิงหลายคนดูผู้ชายคนนี้เป็นแบบอย่างนะว่า
ครับ
หน้าที่การงานดีหล่อโอ้ยดู perfect แต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้
ไม่มั่นคงทางด้านจิตใจ
ไม่มั่นคงทางด้านอารมณ์เลย
อืม
ด้านอารมณ์
ใช่ไหมในวันที่ฉันอยากจะมีแฟนฉันก็ทุ่มเทในวันที่ฉันอยากจะรักแม่ฉันก็ทิ้งแฟนมาดูแลแม่เดี๋ยวฉันก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงคือมันไม่ชัดเจนและบริหารจัดการชีวิตไม่ได้
เออสรุปจะเอายังไงกันแน่
แล้วพอเจอคนใหม่ก็เหมือนจะลืมคนเก่าไปได้เลยได้เร็ว
แบบเนี้ย ได้เร็วมาก
ลืมเร็ว
มาก
ใช่ไหม
ไปหรือเปล่าเออ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออันเนี้ยแต่นิสัยแบบเนี้ยเหมือนนิสัยเด็กๆนะครับแล้วคุณมั่นใจเหรือว่าวันหนึ่งคุณไปอยู่กับเขาแล้วเขาจะไม่เบื่อคุณแล้วไปมีเมียน้อยอีกสองสาม
อืม อื
เออ
คนใช่ไหมครับสี่ห้าคนอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงจะอยู่ด้วยกันลำบาก
ม อืม แต่เราก็เหมือนกัปตัน
ค่ะ
นะครับ
เขานะ คือตอนมีก็รักมาก แต่เลิกก็คือลืม
จบเลย
จบ
แหมแต่มันจบไม่สวยอ่ะ
ตามนั้นอะ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ย
จบไม่สวยสักลายเลยอ่ะ
พวกแบบเนี้ยหมอว่าคือถ้าเราใช้ชีวิตที่ค่อนข้างฉาบฉวยเกินไปเนี่ยมันก็จะลงเอยกับใครได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าไปเลือกคนที่ฉาบฉวยก็ต้องให้เวลาแล้วก็ดูนิสัยใจคอไปมากพอสมควร
<laughs> อืม ได้ครับ
นะครับข้อต่อไป
อืม
ผู้ชายที่มาจากบ้านที่ยุ่งเหยิงมากจนเกินไปปม
อื
อืม
เยอะมาก
ม
อะไรก็ไม่รู
เช่น้ พ่อแยกทางกับแม่พ่อชอบตบตีลูกชอบตบตีแม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดราม่าเอ่ยจงซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นะ ใช่แล้วเจ้าตัวเองก็มีปัญหาสุขภาพจิตเยอะเหมือนกัน
ฮะ
อย่าไปหวังนะครับคุณผู้หญิงเดินเข้าไปฉันจะไปช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตครอบครัวเขาบางทีมันยากเกินความสามารถเรา
แต่เขาเลือกเกิดไม่ได้คุณหมอ
อืม
เขาเลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ชายคนนั้นได้
โอ้ยใจร้ายอ่ะเขาเออ
ทำไมอ่ะ ก็ค่อยๆเข้าไปแล้วก็ไปปรับเขาสิไป
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าต้องคบกันสักระยะหนึ่งแล้วดูว่าเขามีการพัฒนาตัวเอง
อืม ครับ
โอ
หรือไม่เช่น้ เวลามีแฟนนะ ต้องฝึกที่จะคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี
อืมอืมอืม
รับผิดชอบคนอื่นมากขึ้นไม่จมอยู่กับอดีตคุณทำได้ไหม
ไม่ใจร้อนงี้
ดูอย่างนี้ดีไหมฮะดูว่าถึงแม้ว่าบ้านเขาจะแบบดราม่าซับซ้อนขนาดไหนแต่ว่ามันไม่ส่งผลกระทบต่อตัวเขาเราก็รับเขาได้
อืม อืม
เออ
มีหลายคนนะมาเล่าให้ฟังบอกว่าแต่งงานไปแล้วอยู่กับเนี่ยอยู่กับแฟนอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเขาก็ชอบตบตีแล้วยังติดนิสัยเดิมๆเพราะที่บ้านก็ชอบตบตีชอบทำร้าย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่เราก็อาจจะรับไม่ไหว
ครับ
ข้อต่อไปนะครับ
ใช่
ผู้ชายที่ถูกเลี้ยงมาหรือมีพ่อแม่เป็นพวกนิสัยเสียเช่นคอร์รัปชันขี้โกงชอบทำร้ายคนอื่น
เออ ใช่
ลูกมาเฟีย
อืม
คุณคิดว่าคุณจะรอดเงื้อมือพวกนี้ไหมวัน
ไม่เอา
นั่นน่ะสิ
หนึ่งคุณแต่งงานไปกับเขาคุณทำอะไรไม่ถูกใจหมอเจอมาแล้วนะ
อืม
ออกมาไม่ได้ออกมาเหรอฉันยิงกระต่าย
โดนเป็นกรงอยู่ในกรง
ฆ่าตาย
อ๋อเหมือนที่คลิปหลุดอะเหรอ
ทองเลย
ใช่
ใครคลิปใคร
มึงจะฆ่ามึงด้วย M16
รอรอรอไม่ได้ดู
ก็คลิปนี่ไง
ก็อย่างนี้ไงมันก็จะมีอย่างนี้นะ
พี่เป๊กธัญ
ตก
บางทีเร
ญา
ข่าวอ๋
าสู้ด้วยกฎหมายก็บางทีก็ยังสู้ไม่ไหวบางทีผู้หญิงหลายคนก็ถูกข่มขู่นะครับตกเป็นเหยื่อเรียกว่าเหยื่อทารุณกรรมเหยื่อ
อ อืม
ค่ะ
ของการใช้ความรุนแรงก็มี
จริง
อืม
นะครับ
เพราะว่า อย่างแบบตระกูลหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
ที่เขาแบบมีพี่น้องสามคนผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสองคนน่ะ
อืม
เขาบอกว่าหนึ่งในผู้หญิงน่ะนิสัยดีนะ
อืม
ลูกตัวลูกสาวคนหนึ่งอ่ะนิสัยดี
เออ
แต่เราก็บอก
ไม่เชื่อ
นิสัยดีขนาดไหนแต่คุณนามสกุลนี้
ก็ใช่ก็อยู่ยากและที่สำคัญก็คือว่าสมมติว่าคุณไปแต่งงานกับเขาแล้วคุณมีลูกนะ
ก็ อืม
คุณมั่นใจเหรอว่า พ่อเขาอะจะเลี้ยงลูกได้ดีเพราะพ่อเขาก็มาจากปู่ที่ไม่ค่อยดีไง
อืม
ใช
แล้วมันก็ถ่ายทอดเรื่องของการโกงกินการคอร์รัปชัน
่ อันนี้การโกงนี่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมเหรอคะ
พวกนี้ ไม่ได้ถ่ายทอดทางสายเลือดแต่ว่า
มันเป็นนิสัยที่ปลูกฝัง
ทัศนคติใช่สิ่งที่เขาเห็นอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยเขาก็จะปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ขึ้น
อ๋
อืม
มาอย่างที่คุณตอบบอก
ฮะ
อ
นะครับต่อไปนะครับผู้ชายที่ไม่ชอบรับฟังปัญหาเลือกที่จะหนีปัญหา
ค่ะ
คุยเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องนะเราก็
ไม่
อืม
เจอเยอะเหมือนกันแล้วก็ต้องมานั่งทุกข์ใจใช่ไหมคุณผู้หญิงก็ต้องมานั่งซึมเศร้าเพราะว่าเอ๊ะมีปัญหาเราเคลียร์กันนะเขาก็ไม่เคยเคลียร์อันนี้ก็อยู่ด้วยกันยากเหมือนกันถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยถอยออกมาดีกว่า
ครับ
อืม
นะครับ ผู้ชายที่ไม่ค่อยสนใจครอบครัวของเรา
ค่ะ
โลกนี้มีเราสองคนพ่อแม่เธอเป็นยังไงช่างมันฉันไม่เคยไปเยี่ยมไม่เคยไปสนใจอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนั้นก็ไม่
อันนี้ก็คงไม่ค่อยดี
ไม่โอเคเลย
ควร
ครับคือมันก็ต้องช่วยเหลือกันบ้างเนาะคืออย่าคิดว่าเราแต่งงานก็อยู่กันสองคน
บ้าเราต้องรักพ่อรักแม่
นะครับ
แต่ของ
ใช่
แฟนด้วย
ไทยเราเนี่ยจะเห็นได้เยอะว่าผู้ชายเนี่ยจะเข้ามาผูกพันกับตระกูลหรือครอบครัวของผู้หญิงคือแบบลูกเขยอ่ะ
เยอะ
อืม
จะมาอยู่
ก็ควรจะเข้ามาทำคะแนนบ้างแล้วก็มาใส่ใจอะเนาะเพราะว่าต่อไปเราก็คงต้องเจอกันบ่อยๆไงเพราะฝรั่งบางทีเขาแยกกันออกไปใช่ไหมแต่คนไทยยังคงอยู่ด้วยกัน
อืม ครับ
นะครับผู้ชายที่หลายๆคนที่ผู้หญิงหลายๆคนมักจะประทับใจอ่อนหวานนุ่มนวลชวนฝัน
เจ้าชายเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ย
จนไม่อยากจะตื่นจากความฝันแต่ว่าประเด็นคือเขาไม่ชอบผู้หญิงไง
อ้าย
<laughs> อันเนี้ย
แบบอันนี้มันต้องเมื่อบอกเขารู้ว่าอันนี้เขาคงไม่เลือกอยู่แล้ว
ใช่ไหม คืออันเนี้ย เฮ้ยยังมีผู้หญิงหลายคนที่ชอบนะแล้วก็เพ้อฝันว่าฉันจะต้องเอาชนะให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือก็เหนื่อยนะ
อืมฉันจะต้องเอาชนะใจเขาให้เขากลับมา
อันนี้เ
เออเหนื่อยเหนื่อย
เป็นผู้ชายให้ได้
ป็นรสนิยมส่วนตัวของเขาละเขาอาจจะ
อืม
เขาอาจจะชอบแบบนั้น
ชอบอย่างเงี้ย
เหนื่อยอันเนี้ยเหนื่อยนะครับก็จริงๆแล้วก็มีอีกเยอะนะมีคุณผู้ชมทางบ้านเขียนมาทางบ้านเขียนผ่านทาง
ค่ะ
Facebook นะครับบอกว่า
อืม
ผู้ชายที่ชอบโกหกผู้ชายที่เห็นแก่ตัวชอบดูถูกคนอื่นใจแคบ
ครับ อืม
ผู้ชายบางคนเนี่ยคิดลบเป็นอัตโนมัติ
อืม
แผ่ความอึดอัดให้คนใกล้ตัวอย่างง่ายดาย
ค่ะ
อืม
นี่ก็เจอบ่อย
ใช่
ชอบใช้กำลังหยาบคายนี่เราพูดแล้วถึงพูดถึงความก้าวร้าว
โอ้อันนี้ก็เจอบ่อย
<laughs>
อีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้เราไม่ได้พูดก็คือชอบเล่นการพนัน
โอ้ไม่ได้เลย
นะอันนี้มีเคยเจออยู่คนหนึ่งนะเปลี่ยนสามีมาคนที่4แล้วนะ 2คนแรกนี่ก็พอมีตังค์ปุ๊บเอาละเอาไปเล่น
อุ้ย
เล่น
การพนันผู้หญิงทำงานนะทำงานเก่งพอได้เงินมาผู้ชายก็เอาไปเล่นการพนัน
วิการพนันไม่มีไม่ให้อะไรใครเลยนะฮะ
ครับ
ใช่การพนันนี่อันตรายมาก
แล้วสุดท้ายก็ไปด้วยกันไม่รอดนะไม่มีน้ำใจไม่ดูแลพ่อแม่เราขี้เกียจไม่รักความก้าวหน้าไม่กระตือรือร้นใช้เวลาไม่เป็นประโยชน์ไม่จริงใจตอนเป็นเพื่อนเป็นแฟนก็รับได้ทุกอย่างเป็นสามี
ครับ อืม
พออยู่สักพักหนึ่งก็ไปมีเมียน้อย
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ หมอสรุปนะครับว่า ยังไงก็แล้วแต่เลือกผู้ชายที่มีความเข้มแข็ง
อืม
ทั้งกายและใจแต่ก็ระวังผู้ชายบางคนที่ชอบทำตัวเป็นแมลงปีกแข็ง
ใช
อ่
อันนี้สำคัญที่สุด
ืม
อะแมงดาหรือเปล่าคะ
นะครับ <laughs> ไม่รู้
เอาเหรอคะ
แมลงชนิดไหนก็ไม่รู้นะอันนี้คือเอารัดเอาเปรียบผู้หญิง
อันนั้นก็ไม่ควร
นะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกดีๆแล้วก็ตั้งสติดีๆแล้วให้เวลาในการคบหาสมาคมนี่คือสูตรที่เราพูดกันเสมอในรายการว่าคุณผู้หญิงที่ไม่อยากจะต้องช้ำใจทีหลัง
ครับ ฮะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องอย่าใจเร็วด่วนได้อย่าใจร้อนต้องให้เวลาในการศึกษานิสัยใจคอพอสมควรนะครับ
อืม
ก็ดูบรรดาหลายๆข้อที่คุณหมอหยิบยกมาเนี่ยบางข้อมันอาจจะตรงกับคนของคุณบ้าง
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดมันสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขกันได้ก็ คงยังคบกันได้ต่อไปก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่าย
บางเรื่องบอกว่าปรับได้นะอย่างเช่นไม่คุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเป็นตัวที่กระตุ้นให้เขาสามารถพูดคุยได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่า ถ้าเกิดมีสัก 3เรื่องอัพในนี้ก็ คงไม่ต้องเอาแล้วล่ะ นะหา
คุณต๊อบไม่มีใช่ไหมครับ
มีเยอะแยะไปฮะ
เอ้
อ๋อ
ชอบใช้กำลังอย่างเงี้ยตบจูบตลอด
ย เออ เออใช่ไหมบนเตียงเหรอ
ตบตบตบ
<laughs>
ตบแล้วกระทืบซ้ำ
วันนั้นตุ๊กตาแล้วล่ะนะคะอ่ะนะคะ
อ่ะ <laughs> เจอคุณหมอใหม่วันจันทร์แล้วก็วันอังคารหน้าอย่าลืม
ใช่
ครับ
กันแล้วกันนะครับฝากประเด็นที่คุณอยากให้พวกเราเนี้ยมาพูดคุยในรายการผู้หญิงรู้จริงได้นะครับจะกับทีมงานของเราหรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของคุณหมอแดนก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะครับ
ถูกต้อง
ขอบคุณคุณหมอแดนมากๆนะครับนายแพทย์ Dr.Kampanart Tansithabudhkun ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอแดนช่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ